เดี๋ยววันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูโปรโมชั่นเน็ตของ เอ ไอ เอส ที่น่าสนใจนะครับผมซึ่งวันนี้ก็มีน้องคนหนึ่งทักมาถามโปรโมชั่นนะผมตอบให้เป็นคลิปเลยแล้วกันนะครับผมจะได้ง่ายดีนะเป็นโปรโมชั่นของซิมระบบเติมเงินนะครับผมถ้าจะให้ดีเลยเนี่ยเป็นซิมเปล่าที่เพิ่งเปิดเบอร์มาไม่เกินเจ็ดวันเนี่ยก็จะสะดวกมากๆเพราะว่าสามารถสมัครได้เลยนะครับส่วนใครที่เป็นซิมเก่าและอยากทราบว่าตัวเองนั้นสมัครได้ไหมท่านผู้ชมก็สามารถนำรหัสเหล่านี้เนี่ยไปลองกดดูได้แต่อย่าเพิ่งเติมเงินนะถ้าเกิดคุณเติมเงินไปแล้วเนี่ยแล้วมันไม่ได้เนี่ยมันจะเสียเวลาเปล่าๆนะครับผมให้ลองกดรหัสไปก่อนหากว่าคุณกดรหัสไปแล้วเนี่ยมีข้อความตอบกลับมาประมาณว่าซิมของคุณสามารถที่จะใช้งานได้นะครับผมกรุณาเติมเงินให้เพียงพอเพื่อใช้สมัครการใช้งานอะไรแบบนี้ประมาณเนี้ยท่านผู้ชมก็ไปเติมเงินได้เลยนะฮะแล้วก็มากดสมัครนะครับผมส่วนถ้าเกิดว่าซิมของใครเนี่ยพอกดไปแล้วปั๊บข้อความมันขึ้นมาว่าซิมของคุณไม่สามารถใช้บริการนี้ได้อะไรแบบนี้นะครับผมก็ไม่ต้องไปเติมเงินนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลานั่นเองนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะแบ่งแบบนี้ จะจัดมาเฉพาะตัวที่น่าสนใจนะเพราะว่าบางตัวเนี่ยผมมองแล้วอาจจะไม่ไม่ดูเคยทำคลิปไปแล้วก็ไม่อยากจะพูดถึงเท่าไหร่นะครับผมอ่ะเริ่มกันที่ตัว แปด เอ็ม บี พี เอส ก่อนเลยนะครับตัวนี้จะเป็นเซตแบบว่าเน็ตอย่างเดียวเน็ตเพียวๆแล้วก็ดูแล้วมันคุ้มค่าหน่อยนะฮะ แปด เอ็ม บี พี เอส นะครับไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับผมไม่มีโทรฟรีนะครับเดือนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะรหัสสมัครดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าหนึ่งห้าเจ็ดสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกครับดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าหนึ่งห้าเจ็ดสี่เหลี่ยมโทรออกแล้วคุณจะได้เน็ตนะฮะ แปด เอ็ม บี พี เอส ไปใช้โดยที่ถ้าเกิดว่าซิมของคุณเนี่ยเป็นแบบระบบ ห้าจี ด้วยนะครับมันก็จะมีความเสถียรมากยิ่งขึ้นไม่แรงขึ้นนะเพราะมันถูกจำกัดปริมาณไว้ที่ แปด เอ็ม บี พี เอส แล้วเนี่ยแต่ว่าความเสถียรในการรับสัญญาณเนี่ยมันจะดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมเพียงพอต่อการเล่นเกมการดู YouTube แน่นอนสำหรับเน็ตประมาณนี้นะครับ ต่อมานะอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นเน็ตแบบ ยี่สิบ เอ็ม บี พี เอส นะครับผมไม่อั้นไม่ลดสปีดนะเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับผมราคาเดือนละสามร้อยบาทนั่นเองนะฮะต่ออายุอัตโนมัติหกรอบบินนะตัวเมื่อกี้ก็เช่นกันนะครับผมแล้วรหัสสมัครก็คือดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับดอกจันเก้าหนึ่งสองสี่สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกครับดอกจันเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าหนึ่งสองสี่สี่เหลี่ยมโทรออกนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะ สมัครได้เลยสำหรับซิมที่อยู่ในเงื่อนไขอย่างที่ผมบอกไปนะมันจะมีซิมเปิดใหม่บางประเภทที่ไม่สามารถสมัครได้นะครับผมท่านผู้ชมก็ระมัดระวังให้ดีๆแล้วกันนะครับอ่ะ ทีนี้มาในส่วนของตัวที่มีโทรฟรีกันบ้างดีกว่านะฮะจะเป็นเน็ตแบบ สี่ เอ็ม บี พี เอส นะที่ผมนำมาฝากท่านผู้ชมซึ่งทุกวันนี้มันยังคงสามารถสมัครได้อยู่สำหรับซิมใหม่นะส่วนซิมเก่าบางซิมเนี่ยจากรีวิวของอคนที่เคยมาเล่าให้ฟังเขาบอกสมัครได้ซึ่งผมก็ยังไม่ไม่ปักใจว่ามันสมัครได้นะ มันเพราะว่าผมลองเองแล้วมันยังสมัครไม่ได้สำหรับซิมเก่านะครับผมแต่ซิมใหม่ไม่มีปัญหาเลยนะฮะ เน็ต สี่ เอ็ม บี พี เอส นะครับบวกโทรฟรีนะฮะไม่อั้นไม่ลดสปีดด้วยแล้วก็ โทรฟรีครั้งละสิบห้านาที เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับโปรตัวนี้สุดคุ้มเลยนะฮะดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าหนึ่งสองศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกครับดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าหนึ่งสองศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ สี่ เอ็ม บี พี เอส มันทำอะไรได้บ้างท่านผู้ชมคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวจัดให้เป็นความรู้ที่แบบละเอียดละเอียดนะครับต่อมาครับเป็นโปร สิบห้า เอ็ม บี พี เอส เลยนะทุกอย่างที่เหลืออย่างอื่นเนี่ยเหมือนกับ สี่ เอ็ม บี พี เอส เลยเพียงแค่มันเพิ่มความเร็วมาเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็เพิ่ม ยอดเงินที่เสียแต่ละเดือนมา ประมาณห้าสิบบาทนะครับผมเพราะว่ามันเสียเดือนละสองร้อยบาทนั่นเองสำหรับโปร สิบห้า เอ็ม บี พี เอส นะครับผมรหัสสมัครดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าหนึ่งหกศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกครับดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าหนึ่งหกศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับคุณจะได้เน็ต สิบห้า เอ็ม บี พี เอส ไปใช้พร้อมกับโปรโมชั่นโทรฟรีนั่นเองนะครับ ทีนี้หลายคนสงสัยว่าพี่ผมอยากได้โทรฟรีเฉยๆเนี่ย สามารถสมัครได้ไหมนะฮะก็ตามนี้เลยครับผมนะฮะโทรฟรีนะฮะดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าหนึ่งแปดสี่สี่เหลี่ยม โทรออกนะครับดอกจันเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าหนึ่งแปดสี่สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับผมเดือนละห้าสิบเก้าบาทนะครับโทรฟรีครั้งละสิบห้านาทีนะสามารถต่ออายุได้ประมาณสามเดือนนะฮะ ก็ข้อมูลประมาณนี้นะครับผมผมได้อัดข้อมูลให้มันกระชับที่สุดนะครับส่วนใครสงสัยอะไรยังไงตรงไหนท่านผู้ชมคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะมาตอบให้นะฮะช่วงนี้พยายามที่จะมาตอบให้ได้ครบทุกคนนะครับเนื่องจากว่าผมดูแลอยู่หลายช่องแล้วก็เป็นเบื้องหลังอยู่ด้วยหลายๆช่องนะครับเพราะฉะนั้น <laughs> รัดตัวเหลือเกินนะฮะช่วงนี้โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและก็ดูคลิปวิดีโอจนจบนะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ